คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดในวันอังคารนะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอังคารในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างชาววันอังคารนะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนนะเริ่มต้นแบบแรกเลยคนวันอังคารเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรนะตุลาคมดูเหมือนจะได้เดินทางท่องเที่ยวชีพจรลงเท้านะหยิบจับทำอะไรขอให้มีสติอยู่กับตัวนะระวังความประมาทพลาดพลั้งที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของตัวเองนะคะอาจจะต้องระวังในจุดนี้แค่นั้นเองเนาะในเรื่องของสุขภาพเนาะอย่างที่บอกไปเลยระวังเรื่องของความประมาทให้มีสติอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลาและจะส่งผลดีกับคุณเนาะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรโอ้ การเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกเลยคิดเงินคิดทองก็ได้ตามนั้นนะเหมือนกับมีความคิดเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จคุณฉลาดแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยมีโอกาสที่จะโกยเงินโกยทองได้จากความรู้ความสามารถของตัวเองนะในเรื่องของเอ่อเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบครัวคนรอบข้าง <laughs> คนรอบข้างนะฮะคนรอบข้างต้องบอกเลยนะมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวนะสนับสนุน support ช่วยเหลือดีนะอุปถัมภ์ค้ำชูดีทำให้คุณชีวิตก้าวหน้าเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวเนาะ ต่อมาค่ะอ่ามีโอกาสมีแฟนเป็นเพื่อนมีเพื่อนเป็นแฟนด้วยนะคะอ่ะต่อมาในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงของคุณเป็นอย่างไรต้องบอกเลยมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ทรัพย์สินนะคิดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมดังใจปรารถนาหากคิดจะซื้อซื้อหาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะในช่วงเวลาเดือนตุลาต้องบอกเลยซื้อได้ขายคล่องเออต่อมาค่ะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักเป็นอย่างไร ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักช่วงเวลานี้ให้ระวังคำพูดและการสื่อสารนิดหนึ่งนะอาจจะมีการพูดจาอะไรต่างๆกระทบกระเทือนจิตใจกันบ้างเพราะฉะนั้นระวังคำพูดคำจาพยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะความสัมพันธ์จะได้ดีนะแล้วก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้ ความเป็นอยู่การความสัมพันธ์อะไรต่างๆมันดีขึ้นด้วยนะคะต่อมาในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะดูกันค่ะว่ามีไหมปัญหาอุปสรรคต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยนะอาจจะเป็นในแง่ของการที่อาจจะมีศัตรูนะศัตรูแต่ต้องบอกก่อนนะศัตรูทำอะไรไม่ได้นะคะเออศัตรูทำอะไรได้ ดวงเนี่ยแข็งดวงเนี่ยแรงนะใครคิดจะเป็นศัตรูจะแพ้พ่ายพ่ายแพ้แพ้ภัยตัวเองไปนะใครคิดจะเป็นศัตรูใครคิดไม่ดีจะแพ้ดวงตัวเองตายไปก่อนเพราะคุณดวงแรงดวงแข็งในช่วงเวลานี้นะคะใครทำอะไรไม่ได้เขาแค่อิจฉาที่ชีวิตของคุณโดดเด่นเท่านั้นเองนะต่อมาความรักเจาะลึกกันหน่อยนะความรักถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยมีคนเข้ามาแน่ๆอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะอยู่ที่ว่าคุณแล้วแหละจะเปิดโอกาสให้คนใหม่หรือจะอยู่กับจุดเก่าๆนะคะเป็นต้องบอกคุณมีสิทธิ์เลือกและเลือกได้เสมอส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้พูดดีคิดดีทำดีต่อกันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์เจริญก้าวหน้าเติบโตนะใครงอนๆกันอยู่พยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันเข้าไว้นะมันจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นกระชับนะและอาจจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าพูดไม่ดีต่อกันเนี่ยมันก็จะส่งผลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วพยายามพูดดีคิดดีทำดีทั้งกับตัวเองและเขาเข้าไว้ความสัมพันธ์จะได้ดีเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าโอกาสที่ความสัมพันธ์จะไปสู่จุดอีกระดับหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมีลูกอะไรต่างๆก็มีโอกาสอยู่นะต่อมาค่ะในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคืออะไรสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการเงินอาจจะมีคนมายืมเงินยืมตังมาขอความช่วยเหลือคุณเยอะหน่อยช่วงเวลานี้ช่วยได้เท่าที่ช่วยอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะในเรื่องของสุขภาพก็เช่นเดียวกันระวังเรื่องของอุบัติเหตุอย่างที่บอกไประวังความประมาทเลินเล่อของตัวเองนะมีดบาดอะไรต่างๆระวังนิดนึงหกล้มหกลุกนะตกหลุมตกบ่อนะต่อมาความสำเร็จเป็นอย่างไรโอ้โหมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโชคดีโชคดีโชคดีจริงๆนะต่อมาค่ะในเรื่องของการงานนะการงานดูจากพลังงานต้องบอกว่าอาจจะมีงานเข้ามาเยอะนะหรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขจัดการแต่ต้องบอกเลยคุณจัดการได้เอาอยู่เชื่อมั่นในตัวเองเนาะแล้วก็คุณทำดีมากๆแล้วนะพยายามโฟกัสสิ่งดีๆที่มีอยู่นะมันอาจจะมีอะไรไม่เป็นไปดังใจมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะมันมีบททดสอบในการทำงานอยู่แล้วแต่ต้องบอกเลยนะว่าสิ่งดีๆมีอยู่โฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้แล้ว ความสดใสความสำเร็จมันจะได้เพิ่มมากขึ้นคุณจะได้มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆด้วยนะคะอย่าไปจดจ่อกับอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจนะแก้ไขทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกทางแก้และมันก็จะประสบความสำเร็จด้วยขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะต่อมาโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยซิโชคลาภโอ้โห มีนะคนวันอังคารดูเหมือนกับเดือนตุลาคมมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างมีโอกาสมีโชคมีลาภนะมีโอกาสได้ลาภลอยเสี่ยงโชคมีโอกาสด้วยนะซื้อติดไว้หน่อยแล้วกันนะสุดท้ายค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ ต้องระมัดระวังอีกสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้คือความคิดมากกังวลใจนะจะพังจะปังก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะให้พยายามคิดในแง่ดีมองทุกเรื่องด้วยทัศนคติที่ดีแล้วชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าและ happy มีความสุขและนี่คือการทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันอังคารในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย